อ่ะวันนี้มาดู ซ้อมกลอง อ่ะ จัดไป อันนี้คือกลองอะไรนะ
กองปูจา
กลองปูจานะ
หมดแล้ว
อ่า ดูนะอันนี้มือกลอง ของจริง อ่าสุดยอด โอ้โห